สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้อยู่กับ Sigma and Lambda Channel แล้ววันนี้เราจะมาดูตอนที่ ห้าสิบเก้า กันนะว่า มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันเพิ่งมาเมื่อน่าจะตีหนึ่งได้นะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆเห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่ว่าอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะ หมายถึงโรงเรียนของแลมด้านะ แล้วก็เห็นนะ แล้วเราก็ไปเรียนต่อนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปตอนเช้า นั้นมาเรามาดูกันว่าตอนที่ ห้าสิบเก้า เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไป ไปดูกัน โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย โห ควันทะลักออกมาเลย โอ้ นี่เดี๋ยวก่อนนะ Speakerman เขาไม่ได้มานานแล้วนี่ เฮ้ย Speakerman ไม่ได้มานาน แล้วเขาเพิ่งมาจนเป็นกองทัพ เฮ้ย เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยตอนนี้ เฮ้ย ไป เริ่มการวิเคราะห์กัน เริ่มมาเลย Skibidi Toilet อุ๊ย เดี๋ยว เมื่อกี้เห็น นี่ แกมายืนจ้องอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ย ยืนให้พวกเราดูกันทุกตอนเลยเนาะ เนาะทุกคน ไป ไปดูกันต่อเถอะ ไม่ต้องสนใจเขา แล้วเนี่ย นี่คือภาพหลุดนะ ที่ทุกคนอาจจะเห็นคลิปของคนอื่นนะ ที่ฉากนี้มันเป็นภาพหลุดนะ แต่เราจะเห็นกับ Skibidi Toilet เนี่ย มันมีสีตา แล้วนี่ก็เป็น Skibidi Toilet ตัวใหม่นะ ที่เขาจะมีหมวกป้องกันแล้วก็ มีปืน rocket launcher สี่อันนะ เหมือนเหมือนกับตอนที่ สี่สิบสี่ นะ ที่จะเป็น rocket launcher สี่อันอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้จะมีปืนด้วยนะ แล้วก็ ปืนสองอันนะ แล้วก็มีขาเหมือนคล้ายๆแมงมุม แต่มันไม่ใช่แมงมุมหรอก แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นล้อนะทุกคน แล้วก็ เนี่ยสองตัวเนี้ย flying ใช่ไหม flying หรือมันชื่อว่าอะไรนะ flying toilet หรือว่าไม่ใช่ดิ helicopter toilet หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ทุกคน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่ามันชื่อว่าอะไร เออแล้วไอ้ตัวเนี้ย คือมันแบบ มันไม่ได้เน้นการป้องกันอะดู เออ นี่ยิงไปสองนัด พี่รองของเรายิงไปสองนัด กับพี่ใหญ่เนี่ยมาด้วย นี่เหมือนกับตอนนี้เลยนะทุกคนที่เขาจะทำแบบนี้ทุกคน นี่การป้องกันตัวที่ดีมากๆนะเนี่ยทุกคนดูเขามาแบบนี้ เขาทำแบบนี้หมวกหลุดมันเหมือนกับเขาบังโล่นะอันเนี้ยเขาปัดไปทีเดียวดูร่วงหมด แล้วก็เอากระสุนไปกินซะ แล้วพี่ก็ยืนกอดอกแบบสบายใจเลยนะ แล้ว Skibidi Toilet ตัวนี้ก็จะเป็นตาแดงๆนะมี มีปืน Rocket Launcher อยู่ประมาณแปดอันนะ แล้วก็ Skibidi Toilet ตัวเนี้ยมันมีหนวดด้วยนะซึ่งเราไม่ได้เห็น Skibidi Toilet ที่มีหนวดมันนานมากๆแล้ว นะ นี่ แล้วพี่เขานะก็ อ่ะอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาพี่เขาเก็บค้อนไว้อยู่ตรงนี้นะทุกคน อ่าพี่เขาเก็บค้อนไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ฟันเขาก็ทะลักออกมาเลยนะแล้วเขาก็เอาชิ้นส่วนจากไอ้ปืนของเขาเนี่ยมายัดเข้าไปนะ ทำให้ฟันเขาออกมาเลยนะ นี่แล้วก็ลงมาอย่างเท่ นี่ยอดเยี่ยมเลยน้อง และทุกคนเราจะได้ยินเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่ ในตอนที่ห้าสิบเก้านี่แหละแต่เราจะเคยได้ยินเพลงนี้มาแล้วในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด part สอง แบบนี้ แล้วเพลงนี้นะ ก็เป็นเพลงเดียวกับตอนที่ห้าสิบเจ็ด part สองนะ นั้นแสดงว่า เพลงของ Speakerman จะไม่ใช่ Everybody Wants to Rule the World อีกต่อไปแล้ว จะเป็นยึดเป็นเพลงนี้ถาวร เพลงตื้อๆนี่แหละเออ จะยึดเป็นเพลงนี้ ถาวรแล้ว นะ และตอนตรงเนี้ยเราก็จะเห็นเอ่อ เอ่อเครื่องบินของ Cameraman นะ ที่กำลังบินผ่านอยู่นะ อืม เออพี่บอกว่าอู้ดีมากเลยน้อง ที่น้องทำได้ไงเนี่ย แล้ว Speakerman เนี่ย ไม่ควร Speakerman เนี่ยเขา เขานะ ไม่ควรจะเป็นพี่รอง เขาควรจะเป็นพี่ใหญ่กับไอ Mega Titan Cameraman เขาควรจะเป็นด้วยกัน เพราะดูจากความ ของเขาอ่ะเขาเก่งมากนะ เราชอบ Titan Speakerman นะเอาจริงๆ เพราะมันเก่ง มันมี ไอ คิว เยอะไง เออ มันมันฉลาดอะเวลาโดน Parasite สิงอะมันกากมากเลย พอพอมาของจริงปุ๊บโอ้ดีมากเลย เนาะทุกคน ซึ่งมันดีมากนะ ที่ Titan Speakerman เนี่ยขายดีแล้วมาเป็นพวกเดียวกันเนี่ยเขาถึงได้มาร่วมมือกันแบบนี้แล้วก็ฉากเนี้ยตื่นเต้นมาก แล้วเผ่าพันธุ์ Speakerman เนี่ยก็กลับมานะ โดยที่ เขาหายไปหลาย อี พี เลยนะ มาแบบ มาแค่หนึ่งตัวสองตัว บางครั้งอะแต่นี้มาเป็นกองทัพเลย แล้วตรงนี้ก็จะมี Speakerman อยู่หนึ่งตัวนะ ก็มี Speakerman เต้นอยู่สองคน แต่ตัวนี้มันไม่ได้เต้น นี่คิดถึงอันนี้มากเลย อู้ Flying Speaker ก็กลับมานะ Spider Speaker ก็กลับมา โอ้โห ดีใจสุดๆเลย นี่ ฉากนี้ เตรียม เตรียม ชูนิ้วโป้ง ให้สองคนนี้เลย ภายในสาม สอง หนึ่ง สุดยอด ฉากนี้ดีมากทุกคน เราชอบ นะ ฉากเนี้ย ตอนที่ดูอ่ะ คือว้าวมาก เขาได้ทำแบบเนี้ย ในใจคือว้าวมาก คือแบบ <coughs> มันแบบว้าวจริงๆ ที่เขาได้ทำมือแบบนี้กันอะ แบบ เหมือนเป็นแบบ ว้าวมากอะ คน Skibidi Toilet ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ มันก็ว้าวมากเลยนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Sigma Lambda Channel ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บุยบุย